อัปเดตโซนรถครอบครัวที่เพชรยนต์กันหน่อยครับผู้ชมมี CRV เนี่ยเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็ Corolla Cross นะฮะหลายๆท่านตามหาอยู่นะครับรถครอบครัว7ที่นั่ง5ที่นั่งมีอยู่เพียบเลยนะคุณผู้ชมราคาเรทผ่อนอะไรเท่าไหร่แล้วก็ออปชั่นภายในภายนอกมีอะไรกันบ้างเนี่ยแนะนำว่าให้ดูคลิปต่อกันให้จบได้เลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมช่อง Top SUV คัดเกรด A นะครับวันนี้เอารถครอบครัวโซน A มาให้ชมกันนะครับมาอัปเดตกันหน่อยว่ามีรุ่นไหนเข้ามาบ้างนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น Corolla Cross แล้วก็เป็นตัว CRV นั่นเองมีทั้ง5ที่นั่งแล้วก็7ที่นั่งนะครับให้คุณผู้ชมรับชมกันนะครับใครที่หารถครอบครัวไว้ใช้งานนะครับช่วงนี้ช่วงปีใหม่นะครับขับกลับบ้านอะไรต่างๆก็แนะนำว่าให้ดูต่อกันได้ยาวๆเลยนะคุณผู้ชมนะครับ มาที่ตัว CRV กันก่อนเลยนะฮะสำหรับรถครอบครัวมีทั้ง5ที่นั่งแล้วก็7ที่นั่งนะครับราคาเนี่ยอยู่ประมาณ 600,000 ปลายๆไปจนถึง 800,000 กว่าๆเลยนะคุณผู้ชมนะครับแล้วแต่ว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะเลือกใช้คันไหนนะครับมากันที่ขวามือสุดเลยแล้วกันนะครับคันนี้เนี่ยเป็น CRV นะฮะ 2.4e ปี 2021 นะครับราคาเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าคุ้มมากๆนะครับ ทุกคันเนี่ยลดลงมาจากมือหนึ่งป้ายแดงเกือบ 50% เลยนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยเป็นตัว Minor Change ปี 2021 นะครับราคา 829,000 บาทนะครับ ผ่อนฟรีดาวน์เนี่ยอยู่ประมาณเดือนละ 16,000 ฮะคุณผู้ชมได้คันนี้ไปใช้งานตัว CRV Gen 5 นะครับผิวพรรณบอดี้แรงต่างคมสวยนะครับรับประกันให้ว่าทุกคันเนี่ยไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนฮะคุณผู้ชมสบายใจได้นะครับก่อนปล่อยรถเนี่ยเรามีช่างผู้เชี่ยวชาญนะครับ ตรวจรถให้ฟรีถึง 274 จุดรอบคันเลยนะครับมั่นใจได้ว่าเพชรยนต์เนี่ยมีแต่รถคุณภาพ เอาไปใช้งานกันต่อได้ยาวๆ 10 ปี 15 ปีแน่นอนนะครับคันนี้ไมล์ 109,000 โลนะฮะ ภายในเนี่ยโอ้โหปรับสภาพพร้อมขายมาเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมได้มาเป็นเบาะ bucket seat แบบนี้ฮะเป็นเบาะหนังนะครับปรับด้วยไฟฟ้านะคุณผู้ชมฝั่งคนขับนะฮะปุ่ม push start มีให้นะครับภายในใหม่มากครับคุณผู้ชมนะฮะดูได้เลยนะครับ รถของเราเนี่ยจะขายแบบปรับสภาพไม่ได้ขายตามสภาพนะคุณผู้ชมนะครับคันนี้เนี่ยใหม่มากนะฮะแนะนำเลยนะพวงมาลัย multifunction นะครับมาพร้อม cruise control นะครับแล้วก็มี lane watch มาให้ด้วยสำหรับคันนี้นะครับกล้องมองมุมอับสายตานั่นเองนะครับ ตัวจอเครื่องเสียงระบบ touch screen เรียบร้อยนะครับแอร์เป็นแอร์ระบบออโต้ฐานเกียร์ออโต้ใหญ่ๆแบบนี้ฮะผู้ชมเบรกมือไฟฟ้ามีให้ auto brake hold ก็มีให้เช่นกันนะครับตรงกลางเนี่ยยังมีรูเสียบชาร์จ USB ให้ด้วยนะฮะวางของวางแก้วอะไรต่างๆก็ครบครันนะสำหรับคันนี้นะครับใหม่มากกระจกด้านหลังนะฮะกระจกมองหลังเนี่ยตัดแสงแบบอัตโนมัตินะครับแล้วก็แผงควบคุมไฟด้านบนก็อยู่สภาพเดิมใช้งานได้ปกตินะครับมีที่ใส่แว่นให้ด้วยนะครับ โอ้โห คันนี้สวยมากคุณผู้ชม ได้เป็นสีบลอนด์เงินนะครับสำหรับตัว CRV Gen 5 นะครับ แอร์ด้านหลังมีให้ 2 จุด แล้วก็รูเสียบชาร์จ USB นะฮะให้มีอีก 2 จุดนะครับคันนี้เบาะด้านหลังนะครับนี่ฮะเบาะผู้โดยสารตอนที่2เนี่ยสามารถพับเก็บได้นะครับเบาะสภาพใหม่ๆ ตึงๆ สปามาให้เรียบร้อยคุณผู้ชมนะครับคันนี้ 829,000 บาทผ่อนฟรีดาวน์เนี่ยอยู่ประมาณเดือนละ 16,000 นะครับด้านบนก็มีแผงควบคุมไฟแล้วก็มีแอร์ให้ด้านหลังนะครับคันนี้เป็น 7 ที่นั่งนะคุณผู้ชมนี่ฮะเบาะเสริมอยู่ด้านหลังนะครับสามารถพับเก็บได้ใส่ของได้ฮะคุณผู้ชมนะครับเวลาเราไม่ใช้งานนะ หรือว่าเวลาเราไปเยอะๆนะครับ คนเยอะๆเนี่ยนะครับก็เอาเบาะเนี่ยขึ้นมานั่งได้นะครับ นี่ฮะฝาท้ายนะครับ เปิดปิดระบบไฟฟ้านะสำหรับตัวนี้นะครับเป็น 2.4 E minor change ปี 2021 นะครับด้านหลังฝาท้ายเนี่ยก็ไม่มีร่องรอยการชนมาแน่นอนฮะคุณผู้ชมนะครับมีปุ่มปิดให้ด้วยนะครับเปิดปิดระบบไฟฟ้านะครับการใช้งานดีนะฮะ CRV นะครับเป็นรุ่นยอดฮิตอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับไฟท้ายเดิมสแตนเล่นะครับผิวพรรณบอดี้ก็สวยงามนะครับพวกตัวน็อตโครงสร้างอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่มีร่องรอยการขันไขขยับนะฮะยังเห็นรอยสปอตอยู่เลยครับคุณผู้ชมนี่ฮะ ภายในด้านหลังนะครับกว้างมากฮะคุณผู้ชมเป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์อีกหนึ่งคันอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้งานนะครับนะฮะที่วางแก้วมีให้นะครับ ด้านซ้ายด้านขวามีให้ครบนะครับคันนี้ 829,000 บาทนะครับผ่อนฟรีดาวน์เนี่ยอยู่ประมาณเดือนละ 16,000 เท่านั้น สีบลอนด์เงินนะฮะใครที่หาไว้ใช้งานนะครับ แล้วก็ได้ราคาที่ลดลงมาจากมือหนึ่งป้ายแดงเกือบ 50 เซนเนี่ยนะครับห้ามพลาดคันนี้เลยนะครับกล้องหลังกล้องถอยเซ็นเซอร์เตือนสิ่งกีดขวางขณะถอยจอดมีให้ครับในคันนี้นะครับเสาอากาศครีบฉลามแบบ shark fin นะครับกระจกก็เป็นกระจกเดิมแท้นะจาก Honda นะครับไล่ฝ้ามาชัดๆกระจกทุกบานนะครับติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคัน ตกแต่งด้วยคิ้วเส้นโครเมียมแบบนี้ฮะคุณผู้ชม ดูดิฮะ ผิวพรรณบอดี้เงางามนะฮะพี่ๆท่านไหนสนใจคันนี้ก็ทักมาสอบถามได้นะครับที่ 088 899 4496 นะครับ หรือจะ add Line ID มาที่ TOP PRP 92 ก็ได้ contact ด้านล่างมุมขวานะครับ ต่อไปมาที่คันนี้กันนะฮะซ้ายมือนะครับจะเป็นตัว CRV นะครับ 2.4 รุ่น S Minor Change ปี 2021 เช่นกันนะครับ ได้เป็นสีดำดูๆแบบนี้ฮะคุณผู้ชมนะครับ ส่วนใหญ่ CRV ในเพชรยนต์เนี่ยจะเป็น Gen 5 นะครับ Gen 4 เนี่ยจะเหลืออีกคันหนึ่งนะ ถ้าไม่ติดจองนะครับ มีอยู่นะ CRV Gen 4 นะครับแต่ว่าไม่ได้เอามาจอดให้ชมกันตรงนี้นะครับ สามารถทักสอบถามได้นะครับ ไฟหน้า Full LED เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้นะครับนี่ฮะโอ้โหกระจังหน้าก็ตกแต่งมาด้วยเส้นโครเมียมนะครับรับประกันให้ว่าทุกคันไม่มีการชนหนักนะฮะพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมานะครับ มีช่างผู้เชี่ยวชาญตรวจรถให้นะครับ สบายใจได้เลยคันนี้นะครับ เป็น 2.4S นะฮะ 789,000 บาทนะครับไมล์ใช้งาน 85,000 โลฮะคุณผู้ชมได้เป็นปี 21 นะครับ 789,000 บาทนะครับผ่อนฟรีดาวน์ในประมาณเดือนละ 14,000 นะครับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นแค่ 2.39% ฮะคุณผู้ชมนะครับพาชม body ผิวพรรณอะไรต่างๆเงางามนะฮะไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มนะครับคิ้วกันศาสตร์ติดมาให้เรียบร้อยนะคุณผู้ชมคันนี้นะครับเสาอากาศครีบฉลามแบบ shark fin นะครับไฟท้าย LED Light Guiding นะครับโคมไฟใสๆสวยๆแบบนี้นะครับมีไฟตัดหมอกด้านหลังมาให้ด้วยนะครับสำหรับป้ายทะเบียนเนี่ยแนะนำว่าให้แคปไว้เลยนะครับแล้วก็ทักมาปรึกษาได้นะครับทุกอย่างเนี่ยเกรด A แน่นอนนะครับกล้องหลังกล้องถอยก็มีให้นะครับสำหรับคันนี้นี่ฮะ อ่ะ เปิดไม่ได้ ทำไมเปิดไม่ได้อ่ะไม่เป็นไรนะครับคันนี้นะครับได้เป็น5ที่นั่งนะฮะถ้าจำไม่ผิด อ๋อรถล็อกครับคุณผู้ชม นะฮะ รถล็อกนะถ้าเกิดว่ารถเปิดอยู่เนี่ยมันจะเปิดฝาท้ายได้นะครับคันนี้เป็น5ที่นั่งนะครับสำหรับตัว 2.4S นะฮะราคาเนี่ยก็จะตกลงมาประมาณเกือบแสน นะครับได้คันนี้ไปใช้งาน 789,000 บาทนะครับ ต่อไปมาดูคันนี้คันที่3ไปกันแบบไวๆเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะสำหรับคันนี้เป็น CRV Gen 5 นั่นเองนะครับไฟหน้า Full LED เรียบร้อยนะครับโคมไฟใสๆสวยๆแบบนี้นะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์กะระยะเตือนสิ่งกีดขวางให้ด้านหน้าด้านหลังครบครันนะครับกล้องหลังกล้องถอยติดให้ครบเลยคันนี้นะครับ มาที่ตัวแม็กกันบ้างดีกว่านี่ฮะ นะครับแม็กปัดเงา two-tone เดิมแท้จาก Honda นะครับยางกู๊ดเยียร์ใหม่ๆแบบนี้ดอกยางลึกๆฮะคุณผู้ชมนะครับเอาไปใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยสำหรับคันนี้นะครับได้เป็นขอบ 17 นะสำหรับตัวล้อนะครับนี่ฮะโช้คอัพเดิมแท้นะครับโครงสร้างเนี่ยเกรด A ทุกคันแน่นอนครับคุณผู้ชมรับประกันให้หากตรวจพบว่าเราดัดแปลงรถมาเนี่ยยินดีคืนเงินให้เต็มจำนวน 100% นะคุณผู้ชมนะครับด้านข้างนะฮะเป็นกระจกเปิดปิดพับเก็บแบบไฟฟ้านั่นเองนะครับคันนี้กุญแจ smart keyless เรียบร้อยนะครับ มาดูสภาพภายในกันหน่อยโอ้โหเปิดเข้ามาเนี่ย ยังได้กลิ่นใหม่อยู่เลยนะคุณผู้ชมนะครับนี่ฮะ โอ้โหมาใช้งาน 85,000 โลนะครับเบาะ bucket seat นะฮะปรับด้วยไฟฟ้านะครับสภาพใหม่มากตัวเบาะนะครับภายในก็สวยนะครับนี่ฮะ พวงมาลัย multifunction นะครับมาพร้อม cruise control คันนี้ lane watch มีให้นะครับ push start มีให้ด้านขวามือนะครับคันนี้ยังปรับระดับไฟสูงได้ด้วยนะครับเปิดฝาท้ายได้ traction control การลื่นการไถลนะครับมาที่แผง control ตรงประตูนะครับตกแต่งมาด้วยสีดำ piano black แบบนี้ฮะชมนะครับคันนี้เนี่ยกระจกเนี่ยเปิดระบบไฟฟ้าได้เลยนะครับ เครื่องเสียงนะครับระบบ touch screen กล้องหลังกล้องถอยก็มีให้นะครับนี่แอร์ออโต้นะครับฐานเกียร์ออโต้ใหญ่ๆแบบนี้เหมือนกันเลยนะฮะโฉมนี้นะครับตัว CRV Gen 5 นะครับด้านบนก็สะอาดสะอ้านไม่มีรอยเจิมลงยันใดๆนะครับสบายใจได้นะฮะรถทุกคันนะครับสังเกตนะส่วนใหญ่ที่ผมลงไปตอนยังไม่ปรับสภาพเนี่ยก็จะไม่ใหม่เท่านี้นะครับทุกคันที่เอามาจอดด้านหน้านะครับแสดงว่ารถเนี่ยปรับสภาพพร้อมขายมาเรียบร้อยนะครับนี่ฮะเบาะด้านหลังสามารถพับได้นะคุณผู้ชมแอร์หลังมีให้นะครับ คันนี้เป็น7ที่นั่งนะฮะ สามารถพับเก็บได้นะครับ เวลาเรา จะใส่ของอะไรต่างๆนะครับ อ่ะผมเปิดฝาท้ายให้ดูนี่ฮะ ป้ายทะเบียนแคปไว้เลยนะครับนี่ฮะ โอ้โหด้านหลังเงางามมากๆนะครับมีไฟให้นะครับนี่ กว้างมากๆเลยนะผู้ชมคันนี้เป็น7ที่นั่งนะครับราคา 829,000 นะครับ ไม่ใช่ฮะ 899,000 ได้เป็นรุ่น 2.4e นะครับ Minor Change นะฮะคันนี้ 65,000 โลขออภัยนะคุณผู้ชมนะครับนะ คันนี้นะครับ 80,000 โลนะครับคันนี้ 65,000 โลราคา 899,000 นะครับพี่ๆท่านไหนที่งงนะครับก็ทักมาสอบถามรายละเอียดอะไรต่างๆได้นะครับคันไหนก็ไม่ทันก็แคปไว้นะครับทักมาที่ไลน์ผมได้เลยยินดีให้คำปรึกษานะครับการจัดไฟแนนซ์เนี่ยไม่ยุ่งยากขนาดนั้นนะครับขอแค่ไม่ติดเครดิตบูโรนะครับเงินเดือนเป็น2เท่าของค่างวดรถคันนี้นะครับ 899,000 บาทถ้าในเรทฟรีดาวน์เนี่ยก็จะผ่อนอยู่ประมาณ 16,000 กว่าๆนะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทนะครับพี่ๆท่านไหนที่มีเครดิตนะครับผ่อนดีผ่อนตรงนะครับได้รับดอกเบี้ยพิเศษไปอีกนะครับผ่อนก็จะน้อยลงนะฮะ ต่อไปนะครับจะเป็นตัว HRV นะครับ HRV มีใครหาอยู่ไหมฮะผมมีอยู่2คันตัวท็อปนะครับสีขาวกับสีเทาดำนะฮะนี่ครับ HRV 1.8 RS นะครับคันนี้เนี่ยปี 2018 นะครับ 88,000 โลนะคันนี้วิ่งน้อยมากนะครับใช้งาน 88,000 โลราคาก็จะลดลงมานะครับ 629,000 บาทได้ซันรูฟเรียบร้อยนะครับ 629,000 บาทเนี่ยจะผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 12,000 นะครับในเรทฟรีดาวน์ที่ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะฮะนะครับไฟหน้าเนี่ยเขาได้มาเป็นไฟ Full LED เหมือนกันเลยนะครับตกแต่งมาด้วยเส้นโครเมียมรมดำมาแบบนี้ฮะคุณผู้ชมนะครับเขาจะให้ความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับส่วน CRV เนี่ยเขาจะเน้นของเรื่องการขับขี่ที่สะดวกสบายนะครับออปชันเขาก็จะล้ำเทคโนโลยีนั่นเองนะครับ คันนี้เนี่ยไฟตัดหมอก LED เรียบร้อยนะครับคู่หน้า นะฮะทรงสปอร์ตมากๆเลยครับคุณผู้ชมนี่นะครับตรงซุ้มโป่งล้อเนี่ยก็ตกแต่งด้วยสีดำนะครับแม็กปัดเงา two-tone ลายใบพัดแบบนี้ฮะคุณผู้ชมคันนี้ตัวท็อปนะครับกระจกข้างเนี่ยสีดำตัดสลับกับสีตัวรถนะครับพับเปิดปิดระบบไฟฟ้านะครับกุญแจ smart keyless มีให้นะครับ LaneWatch มีให้เช่นกันนะครับกล้องมองมุมอับสายตานะครับพวงมาลัย multifunction มาพร้อม cruise control ปุ่ม push start มีให้ด้านซ้ายมือนะครับ จอเนี่ยระบบ touch screen นะครับนี่พลาสติกยังไม่แกะเลยคันนี้นะครับใหม่มากนะคุณผู้ชมนะครับมาใช้งาน 88,000 โลเท่านั้นนะครับและได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ parking brake เบรกมือไฟฟ้ามีให้ตกแต่งคอนโซลตรงกลางสวยมากคุณผู้ชมทรงสปอร์ตนะครับดีไซน์อะไรต่างๆเนี่ยนะผมชอบมากเลยตัว HRV นะครับ กระจกตัดแสงอัตโนมัตินะครับด้านบนแล้วก็แผงควบคุมไฟนะครับก็อยู่ด้านบนคันนี้ซันรูฟนะครับเปิดปิดระบบไฟฟ้านะครับใครที่อยากเพิ่มทัศนียภาพภายในตัวรถให้กว้างขึ้นนะครับแนะนำว่าคันนี้เนี่ยตอบโจทย์นะครับเวลาเราไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆทะเลภูเขานะครับเปิดรับลมหนาวช่วงนี้ได้เลยฮะคุณผู้ชมนะครับ 629,000 บาท นะครับผ่อนฟรีดาวน์อยู่ประมาณเดือนละ 12,000 นะครับนี่ฮะเบาะผู้โดยสารตอนที่2นะครับสามารถพับเก็บได้เลยนะครับนี่ใส่ของได้เหมือนรถกระบะเลยถ้าเกิดไม่มีคนนั่งนะฮะเบาะสภาพใหม่ๆตึงๆฮะคุณผู้ชมลำโพง surround รอบคันคันนี้กล้องหลังกล้องถอยมีให้นะครับระบบเซ็นเซอร์เตือนสิ่งกีดขวางด้านหลังก็มีให้กล้องมองขณะถอยจอดมีให้เช่นกันนะครับเสาอากาศครีบฉลามแบบ shark fin นะครับคันนี้โครงสร้างเดิมแท้แน่นอนฮะคุณผู้ชม นะครับผมเปิดให้นะครับแต่ว่าด้านท้ายฝาท้ายเนี่ยเขาจะไม่เป็นระบบไฟฟ้านะครับฝาท้ายนะครับเปิดปิดแบบ manual นั่นเองนะฮะนี่ ดูภายในสวยๆนะฮะอย่างกับรถกระบะ นะครับคันนี้ 629,000 บาทนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคันนี้นะครับป้ายทะเบียนแนะนำว่าให้แคปไปเลยนะครับผมมีคันหนึ่งสำหรับตัว HRV นะฮะตัวท็อปเช่นกันคันนี้เป็นสีเทาดำ นะครับ เดี๋ยวผมดูราคาแป๊บหนึ่งนะฮะ คันนี้ Honda HRV 1.8 RS นะฮะราคา 599,000 ปี 2018 เช่นกันนะครับ ไมล์130,000 โลผมก็ว่าทำไมราคา 500,000 นะครับไมล์130,000 โลนะครับถือว่าไม่เยอะไม่น้อยนะคุณผู้ชมนะครับแต่ว่าได้ของเรื่องโครงสร้างที่เกรด A แล้วก็การดูแลรักษาอะไรต่างๆเนี่ย ดี นะครับเข้าศูนย์เช็คศูนย์อยู่ทุกระยะนะครับถึงแม้ว่าไมล์จะแสน โลขึ้นนะครับผ่านการ maintenance ใหญ่มาเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้เอาไปใช้งานกันได้อย่างสบายใจแน่นอนครับคุณผู้ชมนะฮะ และตัวตรงสเกิร์ตด้านล่างเนี่ยเขาตกแต่งมาให้ใหม่นะครับนี่ฮะเห็นไหมฮะสเกิร์ตนะครับจะมีลิ้นแลบออกมาเนี่ยตรงนี้นะครับไฟตัดหมอกคู่หน้าติดมาให้นะครับแล้วก็ไฟ Full LED ด้านหน้านะครับโคมไฟใสมากคุณผู้ชม นะฮะ นี่ไม่มีรอยคราบเหลืองไม่มีรอยแตกร้าวนะครับมาพร้อมไฟ LED Light Guiding นะครับแล้วก็ล้อลายใบพัดนะคุณผู้ชมปัดเงา two-tone นะฮะกระจกก็สีดำตัดกับสีเทาดำนะครับคันนี้ก็มีซันรูฟเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเขาจะตกแต่งภายในมาสีดำแดงนะฮะเบาะหนังสภาพตึงมากๆครับผู้ชมคันนี้ 599,000 บาทผ่อนฟรีดาวน์อยู่ประมาณเดือนละ 10,000 กว่าๆนะครับ 10,000 บาทนะฮะประมาณ 10,000 บาท 500 ประมาณนี้นะครับพวงมาลัย multifunction มาพร้อม cruise control นะครับปุ่ม push start มีให้นะครับคอนโซลตกแต่งมาด้วยสีดำนะฮะนี่ฮะเกียร์ออโต้นะครับ จอ touch screen นะครับแอร์เป็นแอร์ระบบออโต้เช่นกันนะครับกระจกมองหลังตัดแสงแบบอัตโนมัตินะครับด้านบนก็มีซันรูฟเปิดปิดระบบไฟฟ้าเช่นกันเหมือน เหมือนกับคันสีขาวเลยออปชั่นนะครับนี่ฮะแล้วก็แผงควบคุมกระจกนะครับ ไฟฟ้าทั้ง4บานออโต้คู่หน้านะครับโอ้โหโครงสร้างเกรด A แน่นอนฮะคุณผู้ชมนะสังเกตดีครับผมจะไม่ได้พาดูโครงสร้างเลยนะครับเพราะว่าของเราเนี่ยเกรด A แน่นอนฮะคุณผู้ชมนะครับพี่ๆท่านไหนที่ อยู่ใกล้ๆนะครับกรุงเทพหรือว่าปริมณฑลนะฮะสามารถเข้ามาทดลองขับมาดูรถตัวจริงได้นะครับหรือว่าพี่ๆท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับสามารถดูคลิปเนี่ยประกอบการตัดสินใจได้เลยนะครับนี่ฮะโคมไฟท้ายนะครับใสๆสวยๆแบบนี้ไฟตัดหมอกด้านหลังมีให้นะครับอ่ะนี่โลโก้ด้านหลัง RS นะครับสื่อถึงความเป็นตัวท็อปคันนี้ด้านข้างเนี่ย มีที่เหยียบขึ้นประตูให้ด้วยนะครับแต่ว่าคันสีขาวเนี่ยจะไม่มีนะฮะสังเกตดูนะครับคันนี้ 599,000 บาทผ่อนในเรทฟรีดาวน์เนี่ยจะอยู่ประมาณเดือนละ 1,500 นะคุณผู้ชมนะครับก็ฝากไว้ด้วยสำหรับตัว HRV นะครับต่อไปเนี่ยผมจะพาไปชม Corolla Cross นะฮะ เอ๊ะหรือว่า Veloz ก่อนดีนะครับ Veloz กันสักคันหนึ่งแล้วกัน นะครับไหนๆก็มาแล้วคันนี้นะผมอยากขายมากนะครับเป็น Veloz ตัวท็อปนะฮะ Toyota Veloz 1.5 Premium ครับชมคันนี้รู้สึกจะปี 2020 2023 นะครับไมล์ 60,000 โลนะครับราคาเนี่ย 669,000 บาทนะครับผ่อนฟรีดาวน์เนี่ยอยู่ประมาณเดือนละ 12,000 เท่านั้นนะคุณผู้ชมได้ Veloz ไปใช้งานข้อดีของเขาเนี่ยเป็นรถครอบครัว7ที่นั่งภายในกว้างๆนะครับคุณผู้ชมจะสังเกตช่วงตัวเขานะครับนี่ ยาวมากครับคุณผู้ชมนะฮะ ข้อดีของเขาคือที่พักเท้ามันจะกว้างขึ้นนั่นเองภายใน legroom นะครับทำให้เหยียดขาได้นั่งได้สนุกสบายเลย นะครับสวยมากสำหรับคันนี้นะฮะ นี่ฮะด้านในนะครับ ก็จะมาเป็นเบาะหนังนะสภาพตึงๆใหม่ๆแบบนี้ฮะคุณผู้ชมนะครับก็ถือว่า ราคาเนี่ยคุ้มค่านะได้เป็นรุ่นเวลอไปใช้งานแล้วก็สภาพโครงสร้างใหม่ๆพวกเบาะพวกดีไซน์แล้วก็ออปชันเนี่ยนะฮะตอบโจทย์การใช้งานมากๆเลยครับคุณผู้ชมนะฮะไฟ ambient light ตกแต่งให้สวยงามนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะฮะคันนี้เนี่ยมีกล้องมองมุม360องศาให้ด้วยนะคุณผู้ชมนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับเช็คประวัติศูนย์มาเนี่ยประวัติศูนย์แน่นๆแน่นอนครับคุณผู้ชมโครงสร้างสภาพเกรด A นะครับภายในกว้างนะคันนี้ นะครับนี่ฮะเบาะผู้โดยสารตอนที่2นะครับได้มาเป็นเบาะหนังสภาพตึงๆใหม่ๆแบบนี้ฮะคุณผู้ชมสามารถพับเก็บได้นะครับ ด้านบนก็มีแอร์ใหญ่ๆแบบนี้ให้นะครับนี่ แอร์เนี่ยทั่วถึงทั้งคันแน่นอนคันนี้เป็น7ที่นั่งนะครับ 669,000 บาทนะครับผ่อนฟรีดาวน์เนี่ยจะอยู่ประมาณเดือนละ 12,000 นะครับด้านหลังโคมไฟรมดำเป็น LED Light Guiding ลากยาวจากซ้ายไปขวากล้องหลังกล้องถอยเซ็นเซอร์ถอยมีให้ครบ นะครับ เซ็นเซอร์เนี่ยมีรอบคันเลยนะคุณผู้ชมเพราะว่าของเขาเนี่ยมีกล้องมองมุม 360 องศาเวลาเราถอยจอด อะไรต่างๆนะครับในสถานที่ต่างๆก็สะดวกสบายนะครับเพราะว่าช่วงตัวเขาค่อนข้างยาวเลยนะคุณผู้ชมนะครับก็ มีเรดาร์หรือว่าเซ็นเซอร์เตือนจับ สิ่งกีดขวางให้นะครับ ก็ประมาณนี้นะคันนี้ 669,000 บาทนะครับ สำหรับ ตัวไวลอสไปแล้วนะฮะ เรามาดู CHR คันนี้ดีกว่าครับคุณผู้ชม นี่ฮะ CHR คันนี้เลขไมล์หลักหมื่นสภาพสวยพร้อมใช้ นะครับ ใครสนใจนะก็ หลายๆรุ่นเลยนะครับ CHR รุ่น High ผมก็มีนะครับรุ่นธรรมดาผมก็มีนะครับตัว Cross เนี่ยผมก็มีเช่นกัน นะฮะ Corolla Cross เนี่ยผมมีเช่นกันนะครับจอดอยู่3คันตรงนี้มีตัวเบนซินแล้วก็ตัวไฮบริดนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจก็ทักสอบถามมาได้นะครับโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ใครสนใจรีบติดต่อมาเลยที่ 088 899 4496 นะครับ หรือ
พาไปดูซิ
จะทัก ID Line มาที่ TOP PRP 92 ก็ได้นะครับ โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Top SUV คัดเกรด A ด้วยนะครับสวัสดีครับ